สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่กำลังรับชม ช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น ก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนำของดีราคาถูกมานำเสนอท่านอีกครับ เอ่อที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้คือรถยี่ห้อ IUSUZU adventure ปี สองห้าสี่หนึ่ง ครับ เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ครับ รถคันนี้เป็นรถของน้องชายที่รู้จักกันสนิทกัน ฝากขายครับ ก็สภาพโดยรวมก็โอเคครับ ยางก็ใช้ได้นะครับ ยางยางก็ยังพอใช้อยู่ครับ ดอกยังดีอยู่ สภาพสีรอบคันก็ ก็ยังดูดีอยู่ ก็ยังก็ยังดีอยู่ ยางอะไหล่ยังอยู่นะครับ ยางอะไหล่ยังอยู่ อ่า ข้างใน ข้างในกว้างขวาง มีพัดลมเป็นตู้ ตู้พัดลมนะฮะข้างบน ดูดแอร์จากข้างหน้ามาข้างหลัง เจ้าของเขาบอกว่าหนาวเลย หนาวครับ เจ้าของเขาบอกว่าหนาว ก็สภาพโดยรวมก็โอเค แต่ว่าสีตรงจะมีตำหนิสีตรงฝากระโปรงและตรงหลังคา ก็จะด่างๆด้านๆหน่อย คือ คือมันอายุการใช้งานมันก็นานแล้วครับ รถไม่เคยทำสี ก็เลยจะด่างๆหน่อยครับ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ อุปกรณ์ยังอยู่ครบ ภายในก็เบาะก็ยังสวยอยู่ ประตูแผงประตูอะไรก็ยังสวยอยู่เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เครื่อง สองพันแปด ปี สองห้าสี่หนึ่ง เกียร์ออโต้ ภาษีเต็ม คันนี้ภาษีเต็ม พอดีน้องเขามีรถหลายคัน ก็เลยอยากแบ่งแบ่งให้เอาไปใช้บ้างครับ ก็ภายในอะไรก็ยังสวย สวยอยู่ รถไม่มีผุไม่มีชนนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งาน ตามอายุการใช้งานครับ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าว่าสวย เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อย สี่สิบแปด กิโลครับ เลขไมล์ ครับก็ถือว่าไม่เยอะนะ เลขไมล์ก็ยังน้อยอยู่ครับ ก็ภายในก็สวยใช้ได้ เบาะอะไรก็ยังดูดีอยู่ครับไม่ต้องไปทำใหม่ แผงประตูก็ยังสวยอยู่ครับ แอร์เย็นรถรถคันนี้แอร์เย็นเพราะมันมีตู้ตรงกลางคอยดูดแอร์ไปข้างหลัง ก็รถเขา ส่วนมากก็จอด <laughs> รถไม่ค่อยได้ขับนะครับรถคันนี้ไม่ค่อยได้ขับรถจอด น็อตไม่ขยับนะฮะรถคันนี้น็อตน็อตไม่ขยับแผ่นเพจแผ่นอะไรยังอยู่ คันหน้าก็ยังสวยอยู่น็อตไม่ขยับ ยัง ยังสวยฮะยังสวยเน็ตน็อตไม่ขยับก็ถือว่ารถสภาพดี เออเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่อง เครื่องไม่ดันไม่ไอนะฮะเครื่อง ไม่ไอ น้ำก็ไม่ดัน ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
ครับอันนี้ขายซื้อขายขายเพื่อเพื่อขาย ขายผมนะครับ รถคันนี้ จะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ถ้ามีใครสนใจอยากได้ รถคันนี้ไปใช้ ของเพื่อน โทรหาเจ้าของโดยตรงเลย เจ้าของเขา
ก็เดี๋ยวผมผมจะให้เบอร์โทรติดต่อกับเจ้าของเขาโดยตรงเลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อกับเจ้าของเขาโดยตรงนะฮะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ ห้า เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม อ่าติดต่อกับเจ้าของเขาโดยตรงนะฮะรถคันนี้จอดอยู่ที่จังหวัดชัยนาท ถ้า เพื่อนๆสนใจอยาก จะ นำรถคันนี้ไปใช้ ในราคาแบ่งปัน ก็ติดต่อเจ้าของเขาโดยตรงเลย ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม รถคันนี้เจ้าของเขาตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ครับ ก็ ราคาก็ต่อรองกับเจ้าของเขาโดยตรงเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆ มากเลยนะครับที่ติดเข้ามาติดตามรับชมช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ